กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้อง พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิเข้าป่า เข้าป่าไปหาบังเห็ดปวกเนาะไปกับเฒ่าแม่สองคนพี่น้องเลยเพราะว่าบ่าวตายเพิ่นออกไป สัง พึ่งเขาเนาะหรือว่าตากเขาอยู่นาเนาะ เขาที่ว่าเกี่ยวเมื่อวานนี่แหล้วพี่น้อง เฮาก็เลยไปกับเฒ่าแม่สองคนกับตาบากใหญ่ <laughs> ถ้าแม่ย่างก่อนเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะว่าเฮาสิมานหรือบ่มานเนาะไปลุ้นไปส้มน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มานหรือบ่มานก็เบิ่งไปน้ำกันนั่นแหละเนาะสิเลาะโคกเลาะป่าเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องตอนนี้ก็บูป่าแล้วพี่น้องเอ้ย บุกป่าหาเก็บเห็ดเนาะ จักมีใหญ่จื้นเพิ่นเขาทางใดแล้วพี่ใหญ่จื้นก็ได้ มาฮอดป่าแล้ว บุกป่าหาเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกหาเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกออก ออกแต่พอแหละ ตั้งแต่ลายมือเลยแหละเฮาหากับมาหาเนาะ ก็เห็นไผก็ว่าได้อยู่เนาะ ก็เลยมาเลาะลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเมียเจิดไปทางไหนล่ะ แม่ ได้ยินแต่เคียงเสียงคานเพิ่นพี่น้องเอ้ย เสียงแม่ใหญ่จื้นคานอยู่ทางแถวป่านี่ กกติ้วหลายหลาย กกติ้วสมสมติ้วเนาะแกงใส่เห็ดปวก แซ่บๆหรือว่าแกงใส่ใบสไลด์ก็ได้ โอ้ย บุกป่าบุกป่า หาเบิ่งน้ำกันกล้วย โอ้ยเตะต่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาหอดป่าอีกแล้วไปเบิ่งผสมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไว้ห้าสิมาหรือประมาณเนาะ ว้าวพี่น้องเขาเห็นสองดอก สองสามดอกพี่น้องเลย นี่ เห็ดปวกพี่น้อง บานพี่น้องเลย นี่ เบิ่งมาสมน้ำกันพี่น้อง มาเก็บน้ำกันเด้อ เห็นสี่หาดอกนะนี่ เห็นสี่หาดอกว่ะ อืม บาน ขุดไปต้มบ่นี่นะ
จ้า
เออ
เป็นบางคนเขาว่าจะไม่ว่ามือเคลียร์ผักเด้
<laughs>
อุ้ยย่านั่น
หาขุดมันบ่
อืม
แต่จะครัวจักยังเลย
เด่น
เออไปเอาอยู่ในไสสันนี่นะ
ยัง
เฮ็ดน่ะแล้ว
โอ้ยยัง
อืมห้องหาก็ได้ประมาณสิบดอกเนาะ <laughs> เฮาบ่ได้เอาเสียมเพราะว่าเอาเสียมเฮาสิถือบ่ถนัดพอเฮาว่าเฮาถ่าย คลิปนำไปเลยเลยแบบว่า ถือบ่ถนัดเฮาเลยเอาผ้าเนาะผ้าน้อย ใส่กระตา เลาะไปนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเนาะ แล้วก็มีป่ามี เอื้อยเนาะเพิ่นขุดมันอยู่แถวนี้แหละ เฮาก็สิหาเลาะเบิ่งเห็ด กับทาแม่เลาะไปเรื่อยๆ ว้ายเห็นดอกเดียวที่จะแวะอยู่
มันก็ได้
เห็นดอกเดียวที่จะแวะอยู่วะนี่ มีดอกเดียวนี่บ่ พี่น้องแม่ใหญ่จืดนั่นเพิ่นหาเฮ็ดบ่ได้เพิ่นขุดมันไปนำพี่น้องเอ้ย มันเทียนบ่แม่ โอ้มันเทียนพี่น้องเอ้ย มันเทียนว่าซั่น เลาะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องโอ้ย หมดก็พอหมดครบอืม อันนี้ก็เห็นดอกเดียวไปแวะอยู่นี่ เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเขาเจ้าหาก็ได้หมู่ใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย น้องนัดมาหาบัดได้หมู่ละดอกสองดอกโอ้ย ก็บ่พอแกงแล้วขนาดนี้ หมู่ละดอกละได้ เห็นอีกแล้วพี่น้องสองดอก บานประแจะ นี่เห็นอีกแล้ว สามดอก <laughs> บละดอกสองดอกสามดอกพี่น้องเว้ย นี่ อืมเน่าถิ่มดอก นี่ก็เน่าถิ่มพี่น้องเอ้ย บุป่าพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นกำลังขุดมันพี่น้องเอ้ย อันนี้คือมันเทียนเนาะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เครือมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเบิ่งก่อนพี่น้องอืม
โอ้ย
ยังบ่ถึงบ่
ยังบ่ได้ โอ้ยหาขุดเผือกขุดมันพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ถึงพี่น้องเอ้ย
ปลาหอกลูกมา มาหาเห็ด
หาเฮ็ดบ่ได้ก็ขุดมันเมื่อ
มาขุดมันกับผ้าอยากเมื่อ
หนึ่งเมื่อต้ม
เผาหมอกำลูกหางมา โอ้โอ้ย โอ้ยมือก็ได้ ดึงก็บ่ได้
ขาดเลยนะ
โอ้ย ครับหมุนเบิดเลย เอ้ย เอ้ย
จับหมุนเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้นี่เป็นหัวยาวๆแบบนี้
อืม
แล้วก็
มันจะเป็นเนื้อนี่นี่
อืมนี่นี่นี่พี่น้อง ขุดมันเนาะ
อืม
จะเป็นแบบนี้พี่น้อง
มันเลาะเมื่อแล้ว
เป็นเครือแบบนี้ ใบก็จะเป็นแบบนี้ใบมัน นี่คือว่าเรามาขุดมันอยู่ป่าครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ขุดมันเทียนเนาะ เปลี่ยนแม่ใหญ่จื้นเพิ่นคือสิเมื่อย เพิ่นขุดได้หลายเติบละ
อืม หาเห็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
หาเฮ็ดก็บ่ได้ก็เลยขุดมันต่อ โอ้ยซับมันแล้วแม่เอ้ย
แน่ แน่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 
ซับมันแล้ว
แน่
โอ้ยได้ขลอนนะพี่น้อง
มันโอ้ย ซับไปทางใดเลยมันมันบ่ทันชุดบ่ ของบ่น้ำเหงาน้ำติ่งมัน โอ้ย
สุดแล้วหัวน้อยๆนะ หัวใหม่แล้วนี่ แม่เครือนี่แม่นบ่
แม่น
นี่ป่าพี่น้อง นี่ จะได้เป็นแฟน
ขุดเมื่อแล้วก็ต้มหวานก็แซ่บได้
อืม
แล้วก็เมื่อหนึ่งก็แซ่บ
คนละอย่างกันว่ากับมันนั่นยังก็
มันหืบบ่
มันนั่นยัง
อันนี้นะมันเทียน
มันเทียนคนละอย่างกับบอกกับมันแซง
เออคนละอย่างแล้วมันแซงกะมากับ เป็นป่อมป่อมเป็นไข่เป็นไข่มันแซงนะโอ้ยแม่อยากไปขุดอยู่
อืม
เขาแล้วจะไปขุดทางบ้านบ่าวตาย ลายแต่แท้ฮะวะ
แม่นทั้งบ้านบ่ตายนะมีมันแทนมันเทียนมันแซง
ฮะว่า สองคุ้มต่อตา
ป้าเถอะ
อืม
อะไรบอกเคยพูดจะเถื่อ
สิไปอยู่ บ้านเพิ่นละลายมันแซงนะ
เพิ่นไปพูดอยู่เซ่ว่าซะ
เออ อันนั้นโอ้ยหนึ่งผู้มือใหญ่แต่ได้มันอันนั้นก็ได้
แม่จืดได้ลายเนาะ พี่น้องลองดู
เออ
มีแต่มันเทียนมันเทียนได้เนี่ย
มันเทียนโอ้ยหอมแต่แต่ได้พี่น้องเอ้ยเอาไปหนึ่งนะหอมแต่แต่ได้
แม่
พุดลงไปเลยแหละจังหน่อยเขาก็เมื่อ
เห็นกระเจ้าเลาะขุดมันกับหลายคนเนาะ
เสียงปากเซลๆได้ทางลม
อืม
หาบังเฮ็ดพร้อม เฮ็ดกับบ่ส่งเสียได้ดอกมันเน่าเบิดเลย โอ
มันออกลายมือแล้วเฮ็ดก็ได้
้ย บัดมาหาบัดบ่มีบัดมาเรียนนี่บัดว่าเน่า แล้วเลยสิบ่ได้หอนเฮ็ด บ่ได้ก็บ่เอา ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอา
โอ้ยฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้ง
ได้ก็เอาบ่ได้ก็อย่า
อาโก้
โอ้ยสำหำลิง
<laughs>
<laughs>
สุดเรียบร้อย ผมพัวใหม่อีก พี่น้องขุดอีกเครือต่อไปพี่น้องเอ้ย
มันขยันทนอนนางนาด
เมื่อยหาเฮ็ดแหละเพราะว่าหาเฮ็ดมันบ่ได้
โอ้
สิขุดมันเมื่อตก
ยังเพิ่นก็เอาไปได้
เอาเบิดทุกอย่าง
มาโคงมาป่าแล้วเพิ่นก็เอาบ่สุสิ่งสุอย่าง
เอาก็ดีกว่าเมื่อกระตาเป่าแต่ว่าเนาะ
อืม
ดีกว่าเมื่อกระตาเป่าแต่ว่า
เพิ่นยังเอาให้เรียบมื้อนี้พี่น้อง
เอาให้เรียบเลย
บ่ให้เรือเลย
เอาให้เรียบทุกอย่าง
แม่ยายจื้นเราก็แงะมาลายมือเลย
เพิ่นอยากมาแต่เฮาบ่ให้เพิ่นมา อันนี้ก็เลยมาเป็นหมู่ซะ มาผู้เดียวจะน่าจะเป็นเมื่อยอยู่แถวป่า
อืม แม่ยายจื้นคันสิเมื่อยแม่ยายจื้นก็เล่นออกเป็นเป็น
โอ้ย เสียวๆแม่เอ้ย
ได้หัวได้กระซับหมุนเบิดหัวได้กระซับหมุนเบิด จักสิไปกินอีหยังมันแล้ว บ่
เห็น
ถึงอยู่บ่
เห็นอยู่
จะซับหักมาเด้อมันสิตาย อืมมันบ่ถึงจำได้หามันลั่นปอดโลน ลั่นปอกลั่นปอกลั่นปอก
มานำกันเลย
แอวลั่นปัด้
โอ ย
โอ
หักจ่อย้พี่น้องเลย
เกลือเดียวบ่น่ะ
เกลือเดียว
อืมได้หอดซองหัวพี่น้องซองสามเครือก็อิ่มแล้วพี่น้อง กินต่างเขาก็แล้วได้แม่ใหญ่จืนตะกี้ก็เคยกินต่างเขา
อืม
โอ้ยเคยกินต่างเขาแล้วว่ะ
กับตะกี้เนาะ
เออ
บ่มีข้าวกินบ่แม่
มีกับบ่หลายแล้วตะกี้มันบ่มีผลบ่มีงัวมีควาย มีดามโตก็สิไปงามบ่
อืม
ไปใส่ตัดสะกะ กระต่ายเล่นเห็นหำพอแหละปลาเขาก็ได้
<laughs> กระต่ายเล่นเห็นทำ
เออ
เบิดแล้วเครือเนี่ยต่อเครือใหม่ ตอนนี้แม่ใหญ่จื้นกำลังขุดมันพี่น้องเอ้ย
อืม
เครือบากใหญ่
ดินจะแบบ
ถ้ามัน
เหนียวปิด
ถ้ามันเครือใหญ่แล้วมันก็จะเป็นดอกแบบนี้เนาะ อืม หาหัวบ่เห็นบ่ ดินเหนียวอะไร ป้าต้องออกเขือออกแห้งหน่อยจักหน่อย แม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็บ่ได้มื้อนี้เฮาก็เลยพาแม่ใหญ่จื้นออกมา ออกเขือออกแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ออกกำลังกายเนี่ย
ขยันหาขุดพี่น้องเอ้ย
<laughs> เปลี่ยนกันขุด เครือปักใหญ่ไปตาสิหัวใหญ่เลย เธอได้แต่ดินเหนียวอะไรเรา หาเบิ่งพี่น้องหาเบิ่ง ว้าว หัวปักใหญ่อะไร
ไม่ทำนี่แหละว่ามันเที่ยง
ใหญ่สำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยใหญ่กว่านี้บ่มีอีกแล้ว
เออ
นี่ปู้มีใหญ่จืดหมดพี่น้องเอ้ย
อืม
มันขุดมันขุดกอย
ขุดได้ไม่ไงที่
หมุนป่า บุกป่าอย่างเดียวเลย ใกล้สิเมื่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเลาะเมื่อเนาะ ไปหายัง
เนาะ
โอ้เพิ่นว่าเมื่อยยังสิไปหายังต่ออยู่เพิ่นน่ะ ไปหายังเนาะบ่เมื่อยบ่เนาะ
แนวกินแนวอยากนี่แล้ว
อืม ตะกี้เฮาว่าสิชวนจะไปสิดเบ็ดแม่เอ้ย ว่าสิชวนแม่ใหญ่จืดไปสิดเบ็ด
เขาก็ว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเขาว่า
ก็จะไปหาได้หาแต่โคนว่าซั่น
ไม่มา
<laughs> มาบัดได้มาขุดมันบ่ เฮ็ดก็บ่ได้ แต่เฮ็ดน้อยเดียวมันแต่ดอกเถา นี่ได้แล้วพี่น้อง
หัวเพิ่นก็เป็นสีเหลือง
โอ้ นี่ เปลี่ยนกันโคตรกับแม่ใหญ่เจินพี่น้องเอ้ย ยุ่งก็หลายหลาย บางทีย่างไปไปเตน้ำเตน้ำอะนะโอ้ย
นี่นับอยู่ไส
น้ำแทงแล้ว
ไป
น้ำยาวๆนะ กับน้ำไปสั่งอัน น้ำยุ่มๆเก่งๆเออ
น้ำแมว
จนหมักนาวแตกเหงือก
น้ำหนวดแมว
มีจื้นสิย่างฮอดเฮือนบ่น้อคือไกลแท้เนาะ
ไก่เติบเลยพี่น้อง
มาไกลเติบท่าน จนฮอดบ้านต่อบ้านพี่น้องเอ้ย
ชีวิไล
ศิวิไลห้วยม่วง
มันเกิดธรรมชาติ
อันนี้มันบ่ได้ปลูกเกิดจากธรรมชาติพี่น้องเอ้ย เกิดตามป่าตามโคก คนหาขุดก็หลายนะแม่เนาะ นี่แม่เจื้นถึงแล้ว
สวัสดี
บ่ถึงซ้ำเออบอลสุดซ้ำโอ้ย
ฮัก ฮักฮักฮักจะน้ำอีกอยู่นี่ มันดินแหน่น
ดินแน่นพี่น้องเอ้ยดินเหนียวๆนะดินดากนะ
โอ้ยฮักอีกเลย
อืม
ยาเลยบ้านบ่ถึงก็เป็นยาเนี่ย ใส่เลย
อืมบักใหญ่
อืม โอ้ยเสียดายที่หัก
หัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
สิโคตรลงจังสิ
อืม โอ้เมียจืดนั่น ฮุบผาฮุบสินออกมาแต่ในป่าพี่น้อง
โอ้ย
น้ำมันกับพี่น้อง อืม
หนึ่ง
อันนี้ก็เฮ็ด
เฮ็ดก็ได้
เฮ็ดก็เฮ็ดเถา
โอ้ย
หาอยู่หากินก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ได้เฮ็ดเถาอันนี้ประมาณ นี่ก็มันเนาะนี่ก็ได้อย่างละหน่อยพี่น้องเอ้ย
นี่เฮ็ดก็ได้ร้อย
อืม อย่างละหน่อยพอดีแกงพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผักเบิ่งผักส้มเด้อสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี ก็คือยามหายามหน้ายามมัน แถวมันออกใหม่ๆฮะนะ กะสิลายยามนี้กะสิอึดๆแน่ หายากพี่น้องเอ้ย ในซ้ายมีไงจืดได้อยู่บ่
โอ้ยได้แต่เฮ็ดเงา นี่
อืม
เงาเบิดเฮ็ดก็ได้
เน่าเบิดพี่น้อง
สองหมู่ สบายดีพี่น้อง เฮ็ดเนา แม่ว่าเลาะไปทางผมหวังไปวางนะ
ปะ
แล้วก็งูเมื่อผม
เราไปนำแม่จืดพี่น้อง
คือสิลงไปนี่บ่สิลงไป สนาเน็ตนี่บ่ลงไปนี่บ่
บ่มีดอกป้าไปพูดแหละ
หมดแต่ว่าเฮ็ดบ่มีบัดมาหาแต่ว่าเฮ็ดหนาวเบิด แม่มามื้อน่ะมันบ่ทันออกเคยมาหามาเที่ยอยู่ มาไปมื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดหนาวเบิด
อืม
มามื้อคืนนั้น เมื่อวานนี่คือบ่ได้มา ถ้ามาว่านนี่สิพอดีบานไป
บ้านเข่งเนาะ
โอ้ ยได้เด้ แม่อยากมาอยู่เมื่อวานนี่นะ จะมีบอกว่าโอ๊ย เฮ้ยบ่ได้หมดเลย
เพิ่นพ่อเฮ็ดเน่าพี่น้องเอ้ย บอนแต่ว่าเพิ่นเคยมาเอา มาเมื่อนี้พอเห็นเน่าเบิด
เอารถมามัน แม่สายจูน่ะเข้าไปทางไหนเนี่ย
จ้า
เขาสิขวางไปพุ่นเลย โอ้ แม่นบอกที่ไหน
แม่นนั่นแหละ แต่ได้ก็ไปเบิ่งไปชมเนาะกันจนจบคลิปพี่น้องว่าเฮาสิได้เฮ็ดหรือบ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ ไปเลย